โดนทัวร์ลงยับพี่น้องนะคะ สำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ บ่ว่าเพิ่นสิเต้นหรือว่าสิใส่ชุดหยังหรือว่าสิเว้าคำใดออกมานี่คือว่าผิดไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่า FC แฟนคลับจ้องนะคะ ตอนนี้จ้อง พากันจ้องว่าแพรวพราวเฮ็ดอีหยังนี่ ก็คือว่าตอนนี้กลายเป็นที่จับตานะคะ บ่ว่าสิเต้นหรือว่าสินอนหรือว่าสิเว้า คือว่าทุกการกระทำของแพรวพราวแสงทอง ตอนนี้กลายเป็นที่จับตาของใครหลายๆ คนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ว่ากันว่า FC แฟนคลับก็พากันเข้าไปทัวร์ลง เข้าไปว่าให้เป็นหยังคือเต้นแบบนั้น เป็นหยังคือใส่ชุดโป๊แท้ เป็นหยังคือใส่ชุดแบบนั้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับก็ว่ากันว่าได้มีการเข้าไปทัวร์ลงกันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะคือจั่งว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นกะพ้อกับกระแสดราม่ามาหลายทุกรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ พ้อจนเฒ่าซุมื้อนี้ก็ยังพ้ออยู่ ตั้งแต่เพิ่นเป็นหมอลำใหม่ๆ ก็พ้อ จนเฒ่าซุมื้อนี้เพิ่นก็พ้อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคนที่ไปว่าให้นะคะ สำหรับแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เชื่อว่าเพิ่นก็สิรู้ สิรับรู้ สิเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะคะ บ่เป็นตาว่าให้กันนะคะ บ่เป็นตาว่าให้กันดอกนะคะ สำหรับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ การที่เพิ่นสิใส่ชุดแบบจั่งซั้นนะคะ มันก็บ่แม่นเรื่องที่น่าเสียหายหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นคณะหมอร้องหมอลำ เพิ่นก็ต้องมอบความสนุกสนานให้กับ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ว่ากันว่าแพรวพราวนี่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมดในสายตาคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่ากันว่าเป็นข่าวใหญ่ในตอนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาคือว่า FC แฟนคลับนี่ตอนนี้ว่ากันว่าพากันจับจ้องไปที่แพรวพราวแสงทองกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ สำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทอง ถึงแม้ว่าสิพ้อกับกระแสดราม่าพี่น้อง หรือว่าสิพ้อกับคนที่มาว่าให้นะคะ เป็นจั่งใดนะคะ สำหรับผู้หญิงแกร่งคนนี้ ผู้บริหารนะคะ แพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นกะถือว่ายังคงทำหน้าที่ของการเป็นผู้บริหารนะคะ นำวง พาวงไปเฮ็ดงาน เดินทางไปรับงานต่อหลายหม่องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับคิวการคิวงานก็ว่ากันว่าไม่เคยขาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับผู้บริหารคนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ว่ากันว่าเป็นกระแสดราม่าแรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นกระแสดราม่าที่ถือว่าแรงมากๆ นะคะ ลาวบอกออกมาเลยพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นกระแสดราม่าที่บ่เคยพ้อเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถือว่าเป็นแรงมากๆ นะคะ สำหรับกระแสดราม่าที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าแล้วก็หลายคนก็พากันคิดอยู่พี่น้องนะคะ ว่าสำหรับแพรวพราวแสงทองเพิ่นสิถึงกับยุบวงเลยไหมนะคะ ถึงกับที่ต้อง เซาเฮ็ดวงเลยบ่นะคะ พ้อกับกระแสดราม่าคักขนาดนี้พะนะพี่น้อง สำหรับแพรวพราวแสงทองเพิ่นเว้าอย่างชัดเจนพี่น้องนะคะว่า เพิ่นบ่แม่นเพียงแค่โตคนเดียวนะคะ เพิ่นต้องแบกรับสำหรับลูกทีม คันถ้าเพิ่นเซาคือว่าลูกทีมก็สิบ่มีงานบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันถ้าเพิ่นหยุดนี่ก็คือว่าทุกอย่างคือว่าหยุดเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ว่า ถึงแม้ว่าสิพ้อกับกระแสดราม่าพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องลุกขึ้นสู้นะคะ เพื่อลูกทีม เพื่อบุคลากรในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับนี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นผู้บริหารที่เอิ้นว่าเก่งและแกร่งมากๆนะคะ ยากมากๆพี่น้องที่จะเห็นมีผู้หญิงเป็นผู้บริหารของวงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่สำหรับแพรวพราวแสงทอง เฮาก็ได้เห็นเพิ่นมาตลอดพี่น้องนะคะว่าเพิ่นนี่ถือว่าบ่ว่าสิพ้อกับกระแสดราม่าที่แรงขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคำว่าผู้บริหารก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แบกรับพาลูกทีมหางาน แล้วก็ว่ากันว่ามีคิวงานคิวการติดต่อมาหลั่งไหลหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย แล้วสำหรับการที่ว่าเพิ่นแต่งตัวแบบนั้นออกไปนะคะ ก็คือว่าเพิ่น มันเป็นงานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าหมอร้องหมอรำนะคะ ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ละถูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สำหรับคนที่มาว่าให้นะคะ ก็แสดงว่าบ่เปิดใจนะคะ หรือว่าเพิ่นตั้งใจที่สิไปอคติอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าพอเกิดเรื่องหลายคนก็พากันมาว่าให้แพรวพราวแสงทองนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ส่วนมากที่เป็นคนผิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็คือว่ากลายเป็นคนผิดมาตลอดนะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตามพี่น้องนะคะ การที่เพิ่นไปกินข้าวกับผู้นั้น เพิ่นไปร้องเพลงแบบนั้นร้องเพลงนี้นะคะ หรือว่าสิเฮ็ดหยังก็ตาม คือว่าตอนนี้กลายเป็น คือว่าสื่อสังคมในตอนนี้พากันจับตาไปหาแพรวพราวแสงทองกันหมดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะคะ นั่นนะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทอง แอดมินก็มองว่าเพิ่นก็ถือว่าทำหน้าที่ของเพิ่นได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นการบริหารจัดการวง หรือว่าสิหน้าที่ในการของการเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับลูกๆ เพิ่นก็ถือว่าดูแลลูกแล้วก็รักลูกมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าคนอื่นสิมาว่าลาวให้ ว่าสิมาว่าให้ลาวจั่งใดนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าลาวก็สิเข้มแข็งนะคะ เพื่อลูกเพื่อองค์กรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าหลายคนพากันว่า โอ้โห ลาวพ้อกระแสดราม่าคักขนาดนี้ แต่ว่าลาวบ่ยอมที่สิยุบวง หรือว่าบ่ยอมที่สิออกจากงานเนาะพี่น้องนะคะ หลายคนก็พากันยอมใจแล้วนะคะ ถือว่าเก่งและแกร่งมากๆสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ ตอนแรกๆ แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ว่า ตอนที่เป็นเกิดเรื่องดราม่าใหม่ๆนะคะ ตอนที่เป็นเรื่องดราม่าหนักๆช่วงแรกๆนี่ ลาวก็ว่าสำหรับการที่จะไปทำการแสดง ลาวก็ย้านอยู่พี่น้อง ลาวก็ย้านว่าสิมีคนดึกขวดดึกผักขึ้นมาโยนใส่ แต่ว่าไม่ใช่เลยนะคะ เพิ่นกะ เพิ่นกะคือจั่งว่าให้เกียรติอะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะให้เกียรตินะคะ เพิ่นกะทำการแสดงนะคะ ทุกคน FC แฟนคลับกะม่วนกะซื่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่สำหรับคนที่มาว่าให้นะคะ เพิ่นกะว่าให้ได้เพียงแค่ผ่านสื่อโซเชียลเท่านั้นนะคะ เพิ่นบ่สามารถที่สิมาด่ามาว่าให้เฮาต่อหน้าได้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่าคำว่าหมอร้องหมอรำนะคะ ต้องใช้โซเชียลเป็นหลักนะคะ แต่ว่าคันหาทางด้านแพรวพราวแสงทอง เพิ่นใช้คำว่าปล่อยผ่าน กะเชื่อว่าเพิ่นสิเป็นผู้บริหารที่สุดยอดและเก่งและแกร่งนะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันสิค่อยๆ จางลงไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับเรื่องนี้กะบ่มีไผ บ่มีผู้ใดที่แบบเข้าใจได้ส่ำเพิ่นดอกเนาะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แอดมินก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ก็ว่ากันว่าพาลูกทีม พาวงปังสุดฮอดสุดปังแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลูกทีมที่อยู่กับแพรวพราวแสงทองก็ว่ากันว่ามีงานมีเงินมีกินใช้นะคะ ย้อนว่าผู้บริหารอย่างบอสแพรวพราวแสงทองเข้มแข็งและอดทนนะคะ เพื่อลูกทีม คันหาเพิ่นบ่เข้มแข็งแล้วก็อดทนเพื่อลูกทีมนะคะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็คือสิ นี่ล่ะก็คือสิบ่มีเงินกิน บ่มีเงินใช้ คือว่าทุกอย่างจะหยุดลงทันทีนะคะ ตอนแรกหลายคนจะว่าจะปิดตำนานแพรวพราวแสงทองไปแล้วหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับผู้หญิงคนนี้ถือว่าเก่งและแกร่งมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็ขอชื่นชมในตรงจุดๆ นี้นะว่าเพิ่นเป็นผู้บริหารที่สุดยอดแล้วกะในเรื่องของการเป็นแม่ของลูกนี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นละพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ